สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม แอดมินขอสวัสดีพี่น้องเด้อครับผม สวัสดีพี่น้องครับผม ด่วนๆครับผมพี่น้องครับ ด่วนๆครับ เลขแม่น้ำหนึ่งชุดนี้นะครับผม หาซื้อไว้เลยพี่น้องครับ ก่อนจะหาซื้อบ่ได้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ รีบเบิ่งครับด่วนๆนะครับเนาะ หลังจากแม่น้ำหนึ่งครับได้ปล่อยชุดตัวเลขมาแล้วเด้อครับผม ฟันธงเรียบร้อยนะครับผมพี่น้อง เลขชุดนี้น่าสนใจครับ บ่หลายชุดเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นจะเข้าไปรับชมนะครับผมพี่น้องฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทางแอดมินนำเด้อพี่น้องครับผม สิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับผม สำหรับแนวทางดีๆจากแอดมินนะครับผม มาเบิ่งกันครับผมพี่น้อง มาติดตามเบิ่งว่าเลขของแม่น้ำหนึ่งชุดนี้นะครับผม เป็นเลขชุดจักตัวนะพี่น้องเนาะ จักชุดเนาะครับผมพี่น้อง เลข 2 ตัว เลข 3 ตัวนะครับผม แม่น้ำหนึ่งบอกว่าเลข 2 ตัวนี่หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยว่าซั่นครับผม มีเท่าใดนะครับผม หาซื้อไว้ว่าซั่นเนาะครับเนาะ มาแน่ๆว่าซั่นพี่น้องครับผม สำหรับเลขของแม่น้ำหนึ่งนะครับผม ฟันธงมาแล้วนะครับผม เป็นเลขนะครับผม 2 ตัว 3 ตัวนะครับผมพี่น้องนะครับผม ก็เป็นเลขถือว่าน่าสนใจนะครับผม เลขชุดนี้ของแม่น้ำหนึ่งนะครับผม ฟันธงขาดมาแล้วนะครับผม ให้มาเรียบร้อยนะครับผมพี่น้องนะครับผม ก็พี่น้องท่านใดถ้าบ่ชื่นชอบนะครับผม ก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับเด้อ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่บ่ชื่นชอบนะครับผม แต่ว่าพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผม อยากเก็บไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ก็สามารถเก็บหรือแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งกันครับผมว่ามีเลขชุดใดแน่พี่น้องครับผม เลขของแม่น้ำหนึ่งก็ 948 เด้อพี่น้องเด้อ 940 นะครับผม 258 เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบพระคุณพี่น้องนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผม ผมก็นำมาเป็นเพื่อแนวทางให้พี่น้องนะครับเนาะ ให้แอดมินเฮานะครับผม นำมาเป็นเพื่อแนวทางครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพี่น้องนะครับผม 94 เนาะพี่น้องเนาะ 58 เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ 940 นะครับผม แล้วก็ 258 เนาะพี่น้องเนาะ กราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อครับผม แอดมินฝากเป็นแนวทางนะครับผม ย้ำทุกคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ผิดพลาดประการใดนะครับผม แอดมินก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำหลายๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าแอดมินก็เป็นสื่อกลางนะครับ เพราะนำมาให้พี่น้องเฮาได้พิจารณาได้รับชมเบิ่งนะครับผม สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ